เอาไม่อยู่นะ10,000เอาไม่อยู่นะ <laughs> ดำหมด ช็อกเลยอ่ะ
มาจะเปิดเสื้อผ้าร่มให้นะคะ มาเร็ว มาลี่ วันนี้ว่าจะเอาไอ้หน้าหักมาก็ไอ้เบนก็ขี้เกียจ หน้าอย่างเงี้ย
เออเอาแมวขี้เหร่มาดูดิสวยอ่ะ มันจะทำให้พี่หลงรักมันได้ไหม
ไม่หรอกมันขี้เหร่ หน้ามันขี้เหร่มาก
หน้าเหมือนไอ้เบนซ์เนี่ย
ขี้เหร่เหมือนพ่อ สวัสดีค่ะทุกคนมา เสื้อผ้าร่มป้ายส้มเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานไม่ได้เปิดเลย เมื่อวานเปิดปะวะ อุ้ยลูกนี้สวยแน่นอน มา ใครจะสั่งรีบเลยนะคะ เหลือเยอะปะวะ ก็เหลือเยอะอยู่ ไม่เยอะมาก เท่าที่ควร อ่ะ
ลูกเรียกขี้เหร่แล้วนี่เรียกอะไรวะ
<laughs>
แมววัด
3,200ค่ะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายเองเลย โอ้ ลายวินเทจสวยมากตัวนี้ค่ะ ทำแต่งทรงหน่อยค่ะ เดี๋ยว อุ้ย กล้องสั่น ผ้าดีสีสดเหมือนเดิมนะคะสำหรับเสื้อผ้าร่มเรานะคะ เพราะว่าคัดเกรดที่มันงานสะอาดสะอาดมาขายนะคะ นี่ไซส์มีทุกไซส์นะคะ ผ้าดีสีสดสะอาด ใช่ใช่พี่เมื่อวานหนูเปิด test เพราะว่า ยังไม่เคย test ป้ายนั้นไง test ให้น้องวุฒิดู ให้น้องเหมาอีก
โอ้ยจริงๆครับ
กระบอกมีค่ะ กางเกงยีนชายเหลือค่ะพี่สั่งมาได้เลย 4,500 บาทจ้า เกงยีนชายนะ เหลือยังไม่กี่ลูกแล้วพี่ โอ้ย สวยพี่ทุกป้ายนะ คือเวลาหนู test อะถ้างานสะอาดอะ คือมันโอเคนะคะ เพราะว่ามันลูกค้าไปได้เนาะลูกค้ามีกำไรนะคะ ขาสั้นรวมชายหญิงมีจ้า ขาสั้นรวมชายหญิงป้ายเขียวเหลือ3ลูกสุดท้ายพี่ เมื่อวานมีอยู่10ลูกใช่ปะล่ะรีวิวไปแล้วเปิดรีวิวปุ๊บวันนี้เหลือ3เห็นไหมคะ ถึงได้บอกว่าเวลาที่เราจะเอาสินค้า1อย่างมารีวิวเนี่ย ก็อยากที่จะให้มันมีสักแบบ10ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อแบบลูกค้าจะได้ทั่วถึง <laughs> รออะไรรับรีวิว <laughs> ลูกค้าดูก่อนดูไปเรื่อยๆพี่นพรสวยครับป้ายนี้ผมเพิ่งเคยซื้อปังมากไหมเนี่ยลูกค้ารับไปรอบที่แล้วเนี่ย ลูกค้ารับรีวิวไปรอบที่แล้ว แชมเปี้ยนค่ะ มีโลโก้ไหมที่แขนไม่มีหรอ อ๋อมันไม่เหมือนกับไอ้นี่นะอ๋อโลโก้อยู่นี่โลโก้ปักอยู่ที่หน้าอก นี่ <laughs> งานค่อนข้างสะอาดลูกค้า แบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบนี่โคลัมเบียนะคะตัวนี้โคลัมเบีย ออกมากออกน้อยต้องลุ้นจริงๆนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถเห็นได้เลย <laughs> รีบอกเห็นไหมรีบอกวินเทจ F เสื้อพ่อค้าเอ้ยทำไมลูกค้าเห็นอ่ะ <laughs> อ๋อ มันมองเห็นนี่ว่า F เสื้อพ่อค้า <laughs> พ่อค้าก็เพิ่งจะ F ลูกค้ามานี่ไงพี่เมื่อวันก่อนเนาะ นี่ ซื้อลูกค้านี่แหละเปิดได้ในกระสอบนี่แหละก็ซื้อลูกค้านี่แหละ <laughs> กระสอบคาโก้ติดตามได้ยังไงครับ ถ้าของมาเราก็จะรีวิวที่หน้าเพจเหมือนเดิมเลยค่ะลูกค้า โอ้ไนกี้ตัวนี้สวยจังเลย โอ้ย ไนกี้ใครจะรับกระสอบนี้รับได้เลยได้ทุกตัวจ้า ส่งผ้ามาให้น้ำเกิน1ลูกเอ้า น้องน้ำทำไมได้ผ้า2เหรอ เมื่อวานอะ ชื่อหนึ่งมี2ลูกเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
The North Face น้องน้ำเดี๋ยวหลังไมค์หน่อย ใครเช็คของขึ้นเมื่อวานอะ ชื่อเดิม
เขาส่งอะไรจันทร์สว่างเหรอ
2ลูก
มีอยู่ชื่อหนึ่งอ่ะสองชื่ออะไม่ได้เขียนไปแต่เขียนว่าลูกเดียว
Adidas สงสัย
แต่มีสองลูก
เกินไปน้องน้ำไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทักแชทไป
ไหนมีสองลูกเกินไปอะไร
ฮะ
เกินอะไร
มันมีสองลูกที่ไปไง แต่ในบิลมันเขียนลูกเดียว
พี่ขายที่ไหน จะตามไปซื้อเหมือนน้องวุฒิอ๋อ
เขียนลูกเดียวอ่ะไปแต่ว่า
อันนี้พี่ธนพร พี่ธนพรขายเสื้อผ้าร่มป้ายอะไรอยู่
ลูก ไม่รู้ว่าเพิ่มที่หลัง
น้ำสั่งไป สั่งมาหนึ่งได้ไปสอง
ส่งเลย
โอ้ยปิ้นซ้ำมาดิ
ไม่รู้
แชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งจ้า นี่อู้โลโก้
ขอบคุณครับขออนุญาตครับ
ใหญ่ๆ
เดี๋ยวต้องเสียประธานครับ
แชมเปี้ยน รีวิวเอวยืดยีน ป้าคุณป้าหมดป้ายส้มหมดเกลี้ยงเลย หนูมีป้ายแดงได้ไหมคุณป้า <laughs> ขอบคุณมากเลยน้องน้ำ ไนกี้น่าจะแบบเป็นสามอุ้ยกระสอบนี้สวยนะมาใครจะ F ไปเลย ใครรับได้ทุกตัวจ้ะส่งฟรีให้ลูกรีวิวนะคะใครอยากได้ลูกใหม่ไปเปิดเองก็ได้นี่ under นะคะนี่ ขาวๆเลย พี่ขายทุกแบบทุกรุ่นต้องซักอบรีดก่อน <laughs> พี่ธนพรเขา10ลูกแล้วตอนนี้เหลือลูกหนึ่ง10ละโคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบีย อ่ะปาตา
เฮ้ยกระสอบนี้ใครจะรับ ใครจะรับเนี่ย มีปลาตาด้วย เฮ้ยมีปลาตามาจ้า ใหม่ๆเลยกิบเลยจ้าไอ้น้องวุฒิไปไหนเนี่ย
โคลัมเบียกูไม่เคยเจอ
น้องวุฒิอยู่ไหน
โอ้รูปติดข้างว่าโคลัมเบียตอนไหน
<laughs> ทักเชฟรีวิวสิ
แล้วตาของ
โคลัมเบียได้ค่ะป้าเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ
เอาปลาตาอีกตัวหนู
อ้าวเหรอ <laughs> อ้าวพี่ธนพรรับแล้วใช่ปะหนูว่านึกว่า ไอ้นี่เอาโอเคพี่ธนพรครบ10พอดี
ปลาตา
ปลาตามาอีกตัวหนึ่งคุณพี่ หนูว่านึกว่าพี่ธนพรแบบว่า เชียร์ลูกค้าอะไรเงี้ยปลาตา ไม่ทันแล้วคนอื่นไม่ทันแล้วพี่ธนพรน่ะรับ <laughs> ขอโทษขอโทษแบบ มัวแต่คุยอยู่นะคะ
เอาวินเทจหรือทัวร์
โอ้ยลูกค้าท่านอื่นไม่ทันนะคะพี่ไม่ทันเลย ขอโทษขอโทษค่ะพี่ธนพร <laughs> มัวแต่ฝอยอยู่น่ะ
พี่ใช่ป่ะที่ขายเสื้อให้
ฝอยเยอะ รีบอกไม่ใช่พี่ธนพรพี่อยู่ต่างจังหวัดครบ10พอดีนะคะคุณพี่ มัวแต่ฝอยอยู่ฝอยเยอะไปหน่อย เดี๋ยวตีเลย <laughs> โคลัมเบียโอ้ยหนูอะมัวแต่คุย <laughs> ไม่เป็นไรพี่ๆ ใครอยากรอดูรีวิวรอเลยเพราะว่าเปิดบ่อยงานนี้แต่ถ้าใครขี้เกียจรออยากซื้อไปเปิดเองลูกค้าสั่งได้เลยนะคะเพราะว่ามีสต็อกอยู่แล้วนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง จะถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อนพี่เมฆ You know ไม่โชว์เชื่อโชว์นี่
You know
อเลนไปเรื่อยกะ
you know
มันเบี้ยวไปแล้วอะไร
you know
เดี๋ยวออกอะพี่นะ อเลรู้สึกต้องโน้มตัวมาไกลอีกกว่าเดิมใช่ไหม นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
ไม่มีอะไรพูด
มีอะไรอีกวะ
โคลอมเบีย
ใครจะสั่งของวันนี้สั่งได้เลยนะคะลูกค้าเรามีสินค้าในสต็อกพร้อมส่งหลายรายการมากๆโคลัมเบีย ลองเลยจ้ะ คุณป้าอยากดูยีนเอวยืดใช่ไหมเยอะหนูอะยีนเอวยืดแบบเอามามีเยอะมากนะคะสต็อกเยอะเพราะว่าจะมีฐานลูกค้าที่แบบรับไปขายไลฟ์สดหรือว่ารับไปส่งต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสั่งแบบค่อนข้างที่จะมีจำนวนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนแบบ10ทีละ10ทีละ5อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราเลยจะสต็อกสินค้าแบบเยอะพิเศษนะคะสำหรับงานยีนเอวยืดนะ เมื่อเช้าอ่ะลูกค้าเดี๋ยวก่อนนะจริงๆเนี่ยมันอยู่ในเครื่องนี้ไงมันเปิดให้ดูไม่ได้เดี๋ยวจะลงรีวิวไว้ใต้คลิปตอนจบนะ อันนี้อะไรเลย แบรนด์อะไรวะอ๋อเหมือนโคลัมเบียเลย สวยใจหงายเงิบงามทั้ง <laughs> ครบ10พอดีแหละคุณพี่ โคลัมเบียครบ10พอดี ได้คุณป้าเดี๋ยวหนูรีวิวให้อยู่ มีลูกค้าสั่งไปรอบที่แล้ว เปิดได้อะไรรู้ไหม เปิดได้แบรนด์ Christian Dior นะคะ กระสอบเสื้อผ้าร่ม เปิดได้แบรนด์ Christian Dior ตัวเดียวคืนทั้งทุนและคืนทั้งกำไรให้ลูกค้าได้เลยนะคะ นี่ไนกี้อีกแล้วสีสดๆ จะบอกว่าลูกค้าอันนั้นคือลูกค้าซื้อไปเปิดเองนะ ไม่ใช่ว่า F ลูกรีวิวนะ คือลูกค้าซื้อลูกใหม่ไปเปิดเองค่ะ ส่งรีวิวมาให้
โอ้ย
ได้ Christian Dior
ลูกนี้ได้อยู่ ลูกนี้พอได้
Columbia
ลูกนี้ได้อยู่นะ
จริงๆอยากได้ป้ายส้มมากกว่าใช่ไหมคุณป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่ามีป้ายส้มมาไหมเอางี้ไหมเดี๋ยวหนูทักไปหาคุณป้าหลังไมค์ก่อน เดี๋ยวหนูเช็คก่อนว่าพรุ่งนี้มีป้ายส้มมาไหมถ้าป้ายส้มมาเดี๋ยวให้ป้ารอป้ายส้ม ป้าชอบป้ายส้มเนาะ เพื่อนในนี้ <laughs> หลานพี่ซักอบและรีดทุกตัวรับต่อได้แต่รอหน่อยพี่ไม่รีบขายใครอยากซื้อเป็นตัวตัวนะคะ ซื้อที่พี่ธนพรได้เลยนะคะเพราะว่าพี่เขา10ลูกแล้วตอนนี้นะคะ <laughs> ไม่คือพี่เขาอะฝากไว้ที่โกดัง10ลูกแต่สั่งไว้ก่อนหน้านี้หลายลูกอยู่ เอ้ยทอมมี่ลูกนี้ปังจังเลยพี่ลูกนี้ปังปุริเย่มาก ทอมมี่บอกเลยนะคะ ราคาเบาๆได้เลยน้องน้ำเดี๋ยวพี่เข้าไปคุยด้วยแป๊บหนึ่งนะพี่ขอไลฟ์สดก่อน อุ้ยโคลัมเบียวินเทจ โอ้กระสอบนี้ปังไม่ไหวจ้ะแม่จ๋า ไนกี้ค่ะ เออ เอาไปเลยเอาไปเลย ออกไปเลย มา ทอมมี่อันนี้สวยมากอะใครจะ สั่งป้ายส้มนะคะลูกค้าแคปหน้าจออ๋อโอเคเดี๋ยว ราคาเบาๆโอเคกางเกงยีนแบรนด์ล้วน4,800ค่ะ65ตัวรีวายแรงเลอร์ รับเป็น2กระสอบได้เลยคุณพี่รวมเป็น11เนาะ ปังมากใช่พี่คือแต่ละกระสอบไม่รู้จริงๆว่าแบบกระสอบไหนออกแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยนะคะถึงบอกต้องลุ้นจริงๆเนาะใครอยากสั่งไปลุ้นมันๆแบบนี้ลูกค้าแคปป้ายแล้วก็สั่งได้เลยนะคะจะได้ตรงตามป้ายที่เรารีวิวแน่นอน 100% จ้าเจอกันคลิปต่อไปจ้า